นี่จ้ะเพื่อนๆ น้ำยาไก่วันนี้จ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดเรามาทำขนมจีนน้ำยาไก่กินกันนะจ๊ะ เส้นขนมจีนยายเต่าก็ต้มเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวเหลือแต่ทำน้ำยาขนมจีน ส่วนประกอบก็มีไก่จ้ะ ยายเต่าใส่ตีนไก่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวไก่เราจะเอาไปต้มก่อนนะจ๊ะ เพื่อจะเอาเนื้อเขามาตำหรือเอามาปั่นจ้ะ แล้วก็มี ยายเต่าจะใส่ลูกชิ้นปลาด้วยจ้ะ กระชายเดี๋ยวจะทุบใส่เพิ่มจ้ะ ก็มีพริกแกง ยายเต่าใช้พริกแกงอันนี้นะจ๊ะ ไม่ได้ตำเองจ้ะ ใบมะกรูด น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บ กะทิจ้ะ แล้วก็เกลือ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ น้ำยาไก่ของเราแซ่บๆ จ้ะ ใส่ตีนไก่ด้วยจ้ะ ไก่ลงไปต้มกันเลยจ้ะ อันนี้เป็นอกไก่ทั้งชิ้นเลยจ้ะ เดี๋ยวจะใส่ลงไปต้ม ตีนไก่ก็ใส่ไปต้มพร้อมๆ กันเลยจ้ะ ใส่อกไก่ไปเลยจ้ะ สองอก แล้วก็สะโพกไก่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราก็ต้มให้เดือดเลยจ้ะ ให้เนื้อไก่สุก เราต้องช้อนฟองออกด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำซุปอันนี้ยายเต่าก็จะเอาไว้ใช้อีกจ้ะ แต่ก็เคยกินอยู่ เห็นเขาทำอร่อยดี หอมกระชาย เดี๋ยวรอไก่เราเปื่อยกว่านี้อีกสักหน่อยนึงนะจ๊ะ ตอนนี้เราต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ยายเต่าคิดว่าเนื้อไก่ของเราน่าจะใช้ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาฉีกเอาแต่เนื้อนะจ๊ะ ก็ตักขึ้นเลยจ้ะ ใส่จาน เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราแกะเอาแต่เนื้อกันจ้ะ สามอกน่าจะพอไหมเนี่ย นี่จ้ะ เดี๋ยวรอให้เนื้อไก่เย็น เดี๋ยวเราแกะกันจ้ะ แล้วเดี๋ยวเอาไปโขลกจ้ะ ตอนแรกยายเต่าคิดว่าจะปั่น ปั่นมันน่าจะละเอียดเกินไป อยากกินเป็นชิ้นๆ หน่อยจ้ะ เดี๋ยวรอเนื้อไก่เราเย็น เดี๋ยวเรามาฉีกเอาไปตำกันนะจ๊ะ เนื้อไก่เราน่าจะเย็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยจ้ะ เดี๋ยวเต่าแกะเอาแต่เนื้อมันจ้ะ เดี๋ยวกระดูกเราก็ใส่ไว้ต้มต่อจ้ะ เอาเฉพาะเนื้ออย่างเดียว เพราะยังไงเราก็ใส่ลูกชิ้นนะจ๊ะ แกะได้อยู่จ้ะ ร้อนหน่อย ชิ้นที่มันหนาๆ ก็ยังร้อนอยู่จ้ะ ร้อน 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 เดี๋ยวต้องเอาส้อมช่วยจ้ะ อันนี้มันหนา นี่โยนลงไปต้มต่อเลยจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ กระดูกก็ไปต้มต่อ นี่จ้ะเพื่อนๆ ไก่ของเราเดี๋ยวเราไปตำกันนะจ๊ะ ตำพร้อมกับกระชายจ้ะ ตำให้หมดนั่นเลยจ้ะ แบบตำแบบหยาบๆ จ้ะ จะได้เคี้ยวสด จะได้เคี้ยวด้วยจ้ะ หนังไก่ไม่แหลกแน่นอน <laughs> ตำมา ตำไปตำมา เอ้ย ครกเลื่อนไปไกลก็ไม่เห็นแล้วจ้ะ <laughs> ได้แล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปผัดกับกะทิใส่พริกแกงจ้ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะ ใส่น้ำกะทิลงไป เดี๋ยวเราจะมาผัดเลยน้ำพริกแกงกันก่อนจ้ะ เราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดเลยจ้ะ เทไม่ออก ยังเพื่อน เดี๋ยวเราใส่ไปสองกระป๋องเลยจ้ะ พริกแกงของเขาหอมกระชายมากๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราคั่วให้หอมจ้ะ กะทิของเราก็เริ่มแตกมันแล้วจ้ะ อุ้ย มันกระเด็น ใส่กะทิลงไปเพิ่มอีก กระเด็นกระดอน กระเด็นขึ้นมาใส่ครกนี่จ้ะ โอ้โห นี่จ้ะ ข้นจริงๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ ข้นมากๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ หอมกระชายสุดๆ เลย เตาใส่น้ำกะทิลงไปก่อน เราจะเอาตีนไก่ลงไปต้ม ไปใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ต้องเอาแค่นี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวทำเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดอีก ไปเลยจ้ะ เพราะว่าน้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้ว ลูกชิ้นปลาจ้ะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ใบมะกรูดของเราลงไปเลยจ้ะ จะได้หอมๆ เดี๋ยวเรามาชิมดูกันนะจ๊ะว่า รสชาติโอเคป่ะ แต่ความเข้มข้นนี่ใช้ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ ดูข้นมากเลยจ้ะ ชิมดูก่อนว่าต้องเติมอะไรบ้าง สงสัยหวานยายเต่าคงไม่เติมแล้วละจ้ะ เหมือนมันหวานน้ำกะทิ เดี๋ยวเติมน้ำปลาไว้หน่อยจ้ะ ชิมต่อจ้ะเพื่อน ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ โอ้ อร่อยมากเลยจ้ะ เข้มข้นถูกใจมากเลยจ้ะเพื่อนๆ น้ำยาไก่ ใส่ตีนไก่แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาจ้ะ พร้อมจะรับประทานแล้วจ้ะ พร้อมกินแล้วจ้ะ